สวัสดีค่ะอยู่กับกุ๊กกูนะคะ และเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ แล้วนะคะ กับวันนี้ทัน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 นี่เลยนะคะ เราจะมากดกาชาลุ้น Ranger ตัวใหม่กันนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่ามันมีกิจกรรมอยู่ตอนนี้ก็คือมีโอกาสได้ ตัว ดีๆเหรอ <laughs> มีโอกาส สาม เท่านะคะ นี่เลย New Ranger Triple Event นะคะ มีโอกาสได้ตัวใหม่ สาม เท่า แล้วก็เจ้าตัว Ultra Gacha สิบบวกหนึ่งเนี่ย มันการันตีได้ Ranger ใหม่ หนึ่ง ตัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ คิดว่าน่าจะคุ้ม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 มากๆเลย ก็เดี๋ยวเราไปกดกาชา Ultra Gacha สิบบวกหนึ่งกันเลย Ranger ใหม่ที่จะได้เนี่ย จะไม่ได้ในระดับ Ultra Master นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าจะได้ Ultra Master ก็ อย่าไปฝันถึงเลย เอาแค่ได้ตัวใหม่ก็บุญแล้วนะคะ <laughs> มากดกันดีกว่า วันนี้เราจะกด Ultra สิบบวกหนึ่งนั่นเอง มีโอกาสได้ หกถึงแปด ดาวนะคะ แล้วก็มีโอกาส สาม เท่าเลย ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อ่ะ อีสามทรงสามเท่าเนี่ย ต่อให้มัน สามสี่ เท่ามันก็เอาแต่ตัวเก่ามาให้ตู นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมากดกัน ตัวนี้ สามร้อยเพชร อยากได้โคนี่ โคนี่ เอาโคนี่ โคนี่ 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 มาเร็ว ตาจิไหล ลุ้น ตัวแรกคือ โห ไหนบอกว่า อ่า ไม่มีคำบรรยายมากๆตอนนี้ รู้สึกเซ็ง เอ่ม Explorer Cindy ไม่อยากได้ ขอตัวใหม่ได้ไหมอะเฮ้ย ทำไมตัวมันกากงี้เนี่ย ตัวใหม่ดิ โอ้ย ไม่เอาตัวแหน่ ตัวใหม่ เฮ้ย วีนัสโคนี่อ่ะ คือถึงแม้ว่าจะได้แค่เจ็ดดาวนะ แต่อย่างน้อยก็เป็นตัวใหม่ แต่ที่ไหล ปลื้มปริ่ม แต่ก็ยังไม่คุ้มกับเงินที่เสียไปอยู่ดี เพราะฉะนั้น <laughs> ช่วยขออีกได้ไหม อึ๊บ เอ่อ ตัวเก่าค่ะ Star Artist ไม่เอา Disco King Summer เขาน่าจะมีแบบระบบที่แบบตัดไอตัวพวกแบบแบบเนี้ยออกไปนึกออกปะ คือมัน เฮ้ย ไอ เฮ้ย เฮ้ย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  Flower Goddess Cony ได้แปดดาวด้วยอ่ะ เฮ้ย น้ำตาไหลเลยอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ ดีดีอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวจะเปิดหน้านี้ไว้ทั้งคืน <laughs> แต่ทำไม่ได้ เพราะต้องกดต่อ อันนี้ อันนี้คือเห่อะมาก บอกเลยเห่อะมาก โอเค ลุย แบ็กโมน อืม เอ็ม ไม่เอา อืม เฮ้ย <laughs> นี่ได้สามระดับ สามตัวครบเลยนะ อืม เฮ้ย อันนี้มันถือหนมปุยฝ้ายเลย น่ารัก น่ากินจุงเบย จะเก็บสามตัวนี้ไว้เลย ไม่ต้องอีโวก็ได้ มันน่ารักอะ เก็บหมดเลยแล้วกันสามตัว โอเค ตัวสุดท้ายนะคะ เป็น Marks Boss นะคะ ก็ จบไปเรียบร้อยไปดูซิ สิบบวกหนึ่งได้อะไรบ้าง กดตรงนี้เลย My Team ชุบ มาดูกันค่ะ Ultra สิบบวกหนึ่งนะคะ วันนี้เราได้ตัวนี้มา แทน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  Flower Goddess Cony นั่นเองนะคะ <laughs> เป็นพวกเลือดเยอะเหรอเนี่ย อืม นะคะ Attack Speed เป็น very fast ด้วยนะ โจมตีเร็วมาก แล้วก็ Move Speed เป็น fast นะคะ ก็ Move Speed ก็ถือว่าเร็วอยู่ พอสมควรนะฮะ อืม เอ่อ โจมตี เป็นไอ้นี่ไหมอะ สเปซไหมอ๋อ สเปซด้วยอะดีดี คือโจมตีหมู่นั่นเองนะคะ เลิศล็อกแป๊บ อืม ดีอะ ตัวที่สองนะคะ เป็น ตระกูลเดียวกันค่ะ Venus Cony นะคะ ล็อกด้วย นี่ ใครอยากดูก็อยู่ตรงนี้นะคะ History นะคะ นี่มีสี่ตัว ซึ่งตัว Ultra เนี่ย ไม่ได้สามารถกดได้จากกาชานะคะ เราต้องอัปเกรดเองนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวที่สามเป็น Hitman นะคะ เจ็ดดาว แล้วก็เราได้ตัว นี้มาด้วย Cupid Cony นะคะ ก็คือเป็นขั้นแรกนั่นเอง ได้ซัมเมอร์มา ได้โคบี้มานะคะ ได้ Max Boss มา ได้เจ้าอินเดียนแดงโคนี่มา ได้ซินดี้ ได้บราวน์ แล้วก็ได้มูน เดี๋ยวอีพวกนี้จะเอาไปย่อยให้เป็นคริสตัลให้หมดเลย <laughs> ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ เหอะตัวใหม่ เหอะตัวใหม่เนี่ย ตัวใหม่ <laughs> อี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  ตอนแรกกะว่า กะว่าจะกดสักสองรอบ เพราะคิดว่าอาจจะไม่ได้ แต่ตอนนี้ได้แล้วสำหรับตัวคนนี่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็กดแค่สามร้อยแล้วกันนะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้ตัวใหม่ไปเป็นที่ปลื้มปิ่มแล้วนะคะ E E E Flower Goddess Cony นะคะ ใครที่อยากได้มาลองกดกันดูแล้วกัน Ultra สิบบวกหนึ่งนะคะ ใช้ สามร้อย เพชร วันนี้ก็กูลาไปก่อนค่ะ แอบไปเก็บเลเวล Goddess Cony กันนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อิจฉาเด้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะ <laughs> ดีใจแล้วลืม ไปแล้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย